สวัสดีค่ะ มิ้นจาก MiniMint House นะคะ บ้านหลังเล็กๆที่จะมามอบความรู้และสิ่งดีๆให้กับทุกๆคนที่เข้ามาเยี่ยมเยือนกันค่ะ ในช่วงวิกฤตโควิดอย่างนี้นะคะ คงจะมีไม่น้อยกันเลยทีเดียวนะคะ ที่กำลังมีปัญหา เกี่ยวกับการติดโควิดอยู่เนาะ แล้วการเลือกทานอาหารหรือว่าเลือกทานผลไม้แต่ละอย่างนะคะ ก็ต้องเลือกสรรให้อย่างดีนะคะ เพื่อที่จะไม่กระทบต่อโรคที่เป็นอยู่ให้หนักกว่าเดิมนะคะ ผักผลไม้ก็เช่นกันค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีประโยชน์ แต่ก็มีบางชนิดนะคะ ที่ไม่สามารถทานได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสามารถทานผลไม้ชนิดไหนได้และผลไม้ชนิดไหนที่ห้ามทานนะคะ เพื่อป้องกันแบคทีเรียหรือเชื้อโรคที่ติดมากับผักและผลไม้นะคะ ผลไม้ที่มีเปลือกบางให้งดทานไปก่อนนะคะ เพราะว่าผลไม้จำพวกนี้นะคะจะ เกิดการสะสมของแบคทีเรียและปนเปื้อนได้ง่ายมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผลไม้สดหรือน้ำผลไม้ที่คั้นมาจากผลไม้เปลือกบางนะคะ นอกจากนี้นะคะ ผลไม้ที่หั่นพร้อมรับประทานที่ขายตามข้างทางตามตลาดนะคะ ก็ยังไม่แนะนำให้ทานนะคะ เพราะว่าผลไม้ชนิดนี้นะคะ อาจจะมีการปนเปื้อนของการปลอกการหั่นนะคะ การบรรจุนะคะ แล้วก็ เชื้อโรคที่มากับอากาศนะคะ พวกนี้ก็ยังสุ่มเสี่ยงนะคะ ยังไม่แนะนำค่ะ ผลไม้ที่คนติดโควิดควรรับประทานนะคะ ควรเป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีสูง เพื่อช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันในร่างกายให้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็แนะนำเป็นผลไม้เปลือกหนา อย่างเช่นส้มโอ สับปะรดนะคะ มะละกอ เสาวรส แก้วมังกรนะคะ แล้วก็ผลไม้จำพวกนี้นะคะ แนะนำให้ล้างให้สะอาดก่อนแล้วถึงค่อยเอามาหั่นแล้วทานนะคะ แนะนำให้ดูแลรักษาความสะอาดของห้องครัว มีดทำครัวด้วยนะคะ แล้วก็ภาชนะที่บรรจุด้วยค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่ปนเปื้อนและตกค้างของแบคทีเรียต่างๆนะคะ แล้วราชาผลไม้นะคะ อย่างทุเรียนนะคะ ช่วงนี้นะคะ มีคนถามเยอะมากๆเลยค่ะว่าผู้ป่วยที่ติดโควิดแล้วสามารถทานได้ไหม เพราะว่าเป็นผลไม้เปลือกหนานะคะ ถ้าเป็นตัวเนื้อของทุเรียนจริงๆนะคะ ก็สามารถทานได้ค่ะ ไม่มีผลเสียต่อผู้ป่วยโควิดนะคะ แต่ว่า วิธีการที่จะ แกะมันออกมา ในวิธีการหั่นเปลือกออกนะคะ พวกนี้นะคะก็ยังต้องระวังนะคะ เพราะว่ามีดปลอกทุเรียน มีดที่ใช้ขั้นตอนระหว่างปอกนะคะ ก็อาจจะมีเชื้อแบคทีเรียต่างๆปนเปื้อนได้ค่ะ โดยทั่วไปนะคะ แนะนำให้ผู้ป่วยเลี่ยงดีกว่าค่ะ ถ้าอยากจะทานจริงๆนะคะ ก็แนะนำให้ คนในบ้านนะคะ ช่วยปลอกเปลือกนะคะ แล้วก็ให้เตรียมผักผลไม้ต่างๆนะคะ ให้ทานนะคะ เพื่อความสดใหม่ แล้วก็เพื่อป้องกันแบคทีเรียและเชื้อโรคต่างๆนะคะ แล้วเมื่อปลอกทุเรียนเสร็จแล้วนะคะ ก็แนะนำให้บรรจุในกล่องที่สะอาดนะคะ แล้วก็ให้ผู้ป่วยค่อยๆเปิดกล่องทานเองนะคะ ใครติดโควิดช่วงซัมเมอร์นี้นะคะ ก็ต้องดูแลเรื่องความสะอาดสุขภาพต่างๆด้วยนะคะ เพราะว่า เป็นฤดูที่เสี่ยงต่อการติดเชื้อโรคได้ง่ายนะคะ ผักผลไม้บางอย่างนะคะ อาจจะต้องรอให้หายจากโควิดก่อนแล้วค่อยกลับมาทานได้นะคะ ในปริมาณที่เหมาะสมน่าจะดีต่อสุขภาพมากกว่าค่ะ หากคุณคิดว่านะคะ ข้อมูลที่เรานำเสนอในวันนี้นะคะ มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ให้กับเราด้วยนะคะ
Ring, ring, ring.
หากใครไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆนะคะ ก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ